มื้อนี้เมนูตำแตงจ้ะ ตำแตงใส่น้ำปลาบ่ได้ใส่ปลาร้าจ้ะ เพราะว่าเหมยก็ยังอยู่ในช่วงรักษาแผลอยู่จ้ะ นี่ตำแตงใส่ไส้ใส่วุ้นเส้น จัดจานเลยจ้ะ รสชาติจัดจ้านมาก สดก่อน อืม อืม แซ่บ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเหมยลี่อีกแล้วจ้า พบพ้อกับเหมยลี่ก็พบเจอแต่ความอร็ดอร่อยจ้ะ มื้อนี้เราจะมาในเมนูตำแตงจ้ะ ตำแตงใส่ไส้ ใส่อ่อนๆแซ่บๆจ้ะ อืม ผักกับผักแกล้มเราก็มีกงช่าย กระเจี๊ยบ แล้วก็แตง มีใส่จ้ะ น้ำจิ้มก็มีจ้ะ นี่ อันนี้น้ำจิ้มแม่เฮ็ดจ้ะ น้ำจิ้มเอาไว้กินกับไส้ บ่มีกินข้าวปุ้นยังบ่ได้จ้ะก็เลยใส่เป็นเส้น เส้นแก้ว ช่วงนี้ งดของหมักของดองจ้ะ อืม กุ้งช่าย อืม ค่ะ ถั่วลายเสือ อืม กินใส่ถั่วความแซ่บเข้ากันอยู่จ้ะ เคยเฮ็ดกินแบบนี้ อร่อย อืม กุ้งช่าย กินไส้ก่อน จะรอดไหม อืม แซ่บ อ่อนมาก ต้มเปื่อยๆจ้ะ แม่ต้มให้ อืม อืม แซ่บ ตำบ่ใส่ปลาแดกก็แซ่บเดะจ้ะ แซ่บแบบบ่ใส่ปลาแดกนั่นล่ะ อืม บ่ได้กินแซ่บๆแบบนี้อาทิตย์หนึ่งแล้ว อืม ก๋วยเจี๊ยบ แซ่บ อืม กินดิบอร่อย กึดกึด เสียงยำกึดกึด กงช่าย อืม มีคนทักมาถามว่า ช่วงนี้บ่ได้ไปทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ว่าซั้น ช่วงนี้ยังบ่ได้ไปดอกจ้ะ ช่วงนี้ยัง แบบร่างกายยังบ่ค่อยแข็งแรงปานใดจ้ะ ยังบ่ ร่างกายยังบ่สุขสบาย ยังรักษาแผลอยู่ พู้นล่ะ ถ้าเซา ค่อยจะไปทุ่งนาจ้ะ ไปเอาบรรยากาศดีดีมาให้พี่น้องเบิ่ง อืม อืม กรอบ อืม อืม มันยาวโพด เอามาพันไส้ อืม อืม ตำแตง แซ่บจ้ะ มันจะสีสันเลย เผ็ดเผ็ดอืม อืม แซ่บ แซ่บคักขนาด อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะ เรื่องเผ็ดนี่เบิ่งแต่สีเลย อืม วุ้นเส้นแก้ว จะนิดหน่อยจ้ะ กินแท่งขนมจีน อืม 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 แซ่บ อืม แซ่บคัก ใส่ถั่วลายเสือว่ะ อืม แซ่บคักเลยจ้ะ สมอยากกิน อืม โลดเถอะ อืม ใส่กระแห้งอ่อนดี อืม แซ่บ แซ่บมาก แซ่บมากๆเลย แซ่บ อืม แซ่บคัก อืม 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 แซ่บอีกแล้วจ้ะแซ่บคือเก่าเหมือนเก่าเหมือนเดิมเลยค่ะ ถึงแม้ว่าบ่ได้ใส่น้ำปลาร้ามื้อนี้ก็แซ่บจ้ะ หิวแรงจ้ะบ่ได้กินอาหารแบบรสชาติจัดจ้านแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะมื้อนี้มันก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อจ้าแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย